สารเนี่ยรุ่นลูกทนายนะ
ครับ
ผมก็รุ่นลูกศิษย์ท่านน่ะ ผมเลยไม่เรียก ผมไม่เรียกอาจารย์ เสียปากที่จะไปนับถือคนอย่างนี้
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพีครับนี่ก็คือโบสถ์ที่เราได้สร้างไปแล้วต่อเติมไปแล้วอัปเดตภาพมาให้ดูกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถโอนเงินไปบริจาคสร้างโบสถ์ให้เสร็จได้ร่วมกันกับรายการผมได้ที่ ช่องทางนี้เลขบัญชีนี้นะครับ หรือโทรไปสอบถามหลวงแดงเจ้าวาดก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุทุกท่านครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพีครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
แม่นสมัยผมเม็ด300 400นะตอนนี้เหลือเม็ดละ10 บาท ก็เพราะบริหารอย่างนี้ไง
ครับ
นะครับ ก็ให้เขาไปที่ ใครที่เป็นชุด ทำงานชุดปราบปรามจับกุมแม้แต่จะเป็นสายตรวจที่ทำหน้าที่โดยตรงก็ให้บัตรเขาไป เขาจะได้ไปอ้างกับศาลได้ นะครับไปอ้างกับศาลได้บ้าง เพราะตำรวจเด็กๆเนี่ยมันไม่รู้หรอกข้อยกเว้นตามปวิอาญาใครก็ไม่กล้าใช้ข้อยกเว้นตามปวิอาญา ต้องไปขอหมายศาล
ครับ
เห็นมันนั่งเสพยาอยู่ในบ้านเนี้ย โอ้โหควันท่วมเลย
ครับ
เห็นชัดๆเลยฟอยเฟยทิ้งเกลื่อนบ้านเลยมันไม่กล้าไปเข้าหรอกต้องมาบอกอะร้อยเวร ท่านครับเดี๋ยวไปค้นบ้านนี้หน่อยครับมันเสพยาร้อยเวรบอกมึงไปดูซิบ้านเลขที่เท่าไหร่เอาไปดูบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับบ้านเลขที่นี้ครับ มันชื่ออะไรเจ้าของบ้านนะ
ใครจะไปรู้ไหม
มึงวาดแผนที่ประกอบที่กูจะไปขอหมายศาลศาลท่านก็ต้องรัดกุม
ครับ
นะครับศาลต้องรัดกุมไปดู เด็กมันก็ไม่กล้ามันก็เป็นอย่างนี้ไงและยิ่งไอ้พรบอุ้มทรมานมานะทนายถ้าลูกความท่านเนี่ย ไปถูกซ้อม เรื่องไม่เป็นธรรมเนี่ย ท่านว่าไปเลย ท่านฟ้องตำรวจไปเลยว่าคุณไปบัตรหน้าที่โดยไม่ชอบอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อย่ามาเอาแง่กฎหมายเนี่ย มาตั้งเงื่อนไขเพื่อจะให้ลูกความ ท่านหลุดเลยผมว่ามันไม่ดีหรอกเราก็นักกฎหมายด้วยกันนะมาเรานักกฎหมายด้วยกันเนี่ยให้ใช้คุณธรรมพิจารณาเนี่ย ผมเรียนรามคำแหงเนี่ยเคยมีอาจารย์พิเศษบรรยายผมนะ
ครับ
บรรยายผมโอ้เป็นทนายดังระดับประเทศเลย ผมไปจับยาบ้าที่กุยบุรีได้เครื่องผลิต แท่นผลิตเครื่องผลิตหัวเชื้อผลิตปั๊มตัวปั๊มด้วย แล้วไปรับงานนี้มาได้ค่าว่าความ10 ล้านบาทถ้ารอดคดี สมัยนั้นเงินเดือนผม 5,000 กว่าบาทนะ มันได้10 ล้านบาทนะ ตอนนี้ผมก็มีกล้องถ่ายรูปก็ถ่ายรูปเขาไว้ถ่ายรูปเขาไว้ เก็บเขาไว้ ไอ้พนักงานสอบสวนไปดูที่เกิดเหตุมันก็ทำแผนที่เกิดเหตุก็ถ่ายไม่กี่ภาพอะ
ครับ
ติดสำนวนเขาไว้ เมื่อก่อนยังไม่มีกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด พอไปขึ้นศาลนะไอ้จุดที่ผมไปแอบดูใช้กล้องส่องทางไกลดูมันทำการผลิตเนี่ยนะ มันไปสร้างห้องแถว10 ห้องบังผมหมดเลย
โอ้โห โอ้ไม่ธรรมดา
แปลงสถานที่เกิดเหตุ
ครับ
เราก็บรรยายว่าผมไปอยู่ที่ถนนฝั่งนี้ครับมันมีต้นกฐินอยู่แล้วผมก็ส่องกล้องดู
ครับ
มันใช้เทคนิคว่า เช่นผมถามก่อน อัยการเขาจะถามผมเขาจะถามค้านและอัยการจะถามติงขั้นตอนนะมันจะใช้หลักการถามให้ยาวเลยเพื่อจะถามค้านวันรุ่งขึ้นจะได้เตรียมประเด็นมา
ครับ
ผมเลยบอก ผมไม่เรียกอาจารย์แหละ ไอ้เถียรจิตเป็นโจรอย่างเงี้ย นะคุณก็รู้ว่าเขาทำยาบ้าอยู่ ผมจับเมียเขา ไปทีงแล้ว200,000 เม็ดประกันตัวหนีไปคุณก็เป็นทนายให้เขา ไอ้เที่ยวนี้มาเป็นทนายอีก นะครับ ผมก็กราบเรียนศาลว่าท่านครับผมขอเอารูปถ่ายที่ผมถ่ายประกอบไว้ตอนเพื่อเป็นผลงานการปฏิบัติงานเนี่ยให้ท่านดูได้ไหมเขาก็โวยวายผมเฮ้ยคุณมายื่นพยานเอกสารกลางศาลนะ
ครับ
เพราะเป็นรูปถ่ายที่มันยังไม่มีห้องแถวไง ศาลท่านก็เลยดุท่าน ทนายท่านนี้ว่า เป็นดุลพินิจของศาลที่จะรับฟัง
ครับ
คุณจะมาโวยวายอะไรโอ้โหศาลนี่รุ่นลูกทนายนะ
ครับ
ผมก็รุ่นลูกศิษย์ท่านน่ะ ผมเลยไม่เรียก ผมไม่เรียกอาจารย์ เสียปากที่จะไปนับถือคนอย่างนี้ นะครับเขาจะให้ไลค์ให้อะไรเงี้ย FC เขาบอกว่าช่วยติดตามท่านเรวัตให้ครบ 1,000 หน่อยนะมาเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวลงไปเนี่ยผมว่ามาเป็นล้านฮะ
ตอนนี้ผมก็ เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะเดี๋ยวนะ เขาบอกให้บอกโอ้1,032 คนแล้วเนี่ยไลฟ์ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพอลงไปเดี๋ยวมาเป็นล้านท่าน
ไม่ต้องตามแล้วพอแล้วมาเนี่ย
แล้วมันจะมีช่องเอิร์ธมันมีช่องแชทไหม TikTok เนี่ย ไม่มีเหรอ
มันมีเนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ย
มีแต่คอมเมนต์เหรอ
อย่างนี้เนี่ยเขาบอกเนี่ยมีช่องไลฟ์เนี่ย
อ๋อไลฟ์สดไม่ผมจะดูช่องคอมเมนต์น่ะ
อย่างนี้ เริ่มไลฟ์นี่ยังไงเริ่มไลฟ์เนี่ย
ท่านต้อง ตั้งชื่อก่อนไหมว่าเราจะไลฟ์เรื่องอะไรใช่ไหมเนี่ยต้องตั้งชื่อก่อนว่าเราจะไลฟ์เรื่องอะไร
ไหน
เนี่ยครับคำว่าเพิ่มชื่อนะครับ ท่านต้องตั้งชื่อว่าวันนี้สัมภาษณ์โอ๊ค VIP อะไรเงี้ยครับ แตะเข้าไปก่อน
แต่นี่ใช่ไหม
ครับแล้วเพิ่มชื่อ
เพิ่มชื่อ วันนี้ สัมภาษณ์คุณโอ๊ค VIP ที่ณอริสาคลินิก ศรีสมาน
อ๋อให้ไม่เกิน32ตัวครับ
เหรอ
ครับ
อย่างนี้ไงไหม
ครับ
อย่างนี้อ่ะ
แล้วท่านก็ต้องกดถอยกลับไปก่อน
ไหน
ชึบ
ถอยกลับ
ชึบแล้วก็เริ่มไลฟ์ครับเราไปลองดูดิ
ไลฟ์ยังไงนะ
เริ่มไลฟ์เลยครับกดสีแดง
กดเงี้ย
ครับ แตะเลยครับ อนุญาตครับ
อนุญาตอ่ะ
อนุญาตครับ
อนุญาตอ่ะ
โอ้เดี๋ยวคนดูบานเดี๋ยวพอมาเริ่มปุ๊บเดี๋ยวคนดูเข้ามาบาน
ยังไงนะ
เนี่ยครับอันนี้เริ่มแล้วครับ คุณสามารถ รับคำขอ เนี่ยตอนนี้เราไลฟ์แล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่ณอลิสาคลินิกนะครับ สถาบันเสริมความงามก่อนจะขึ้นสะพานทางด่วนศรีสมานดอนเมืองเลี้ยวซ้ายเข้ามามันจะมีซอยเข้ามานะครับ มาที่นี่เลยรับรองนะครับเป็นของลูกสะใภ้ท่านเรวัตเองนะครับ อันนี้ดูผลการแสดง
ยังไงนะ
อันนี้มีคนเข้ามาดูเลยไหมมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะ สวัสดีโอ้โหคุณปิมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหมาบานเลยท่าน นี่พวกนี้คือเขาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์มา สวัสดีครับคุณแกลมวิชานักวิชาการคุณวรวัฒน์ สวัสดีจ้าเนี่ยครับพิมพ์มาแล้ว อันนี้ท่านอันนี้ท่านเรวัฒน์ TikTok จริงๆนะครับแล้วครั้งแรกปะเนี่ย อันนี้ไลฟ์แรกเลยใช่ไหม ไลฟ์
ต้องขอโทษนะครับคือผมเล่นไม่เป็น
กำลังหัด มีคนส่งดอกไม้ให้ท่านด้วยมีคนส่งดอกไม้ให้ท่านด้วยเอา
นะครับ คุณ เจ้าโอ๊กมันสอนให้เล่นนะครับมาเนี่ย
อันนี้ TikTok แท้ของท่านนะครับกดติดตามได้เลยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับใครที่มาอยู่ตอนนี้ ช่วยแชร์เข้าไปในกลุ่มใน Facebook ท่านด้วยครับอันนี้ TikTok ท่านเรวัตตัวจริงนะครับเดี๋ยวติดตามและคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ตรงนี้เลยนะครับความเคลื่อนไหวของท่าน ท่านจะไลฟ์เมื่อไหร่ท่านจะทำอะไรที่ไหนเดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวจบจากวันนี้ท่านจะเป็นละ
เดี๋ยว
สวัสดีครับท่าน
ยัง เดี๋ยว
ทานข้าวหรือยังครับผมโหบานเลยท่านบอกแล้ว
โอ้โห แค่อ่านก็มึนหัวแล้วนะ
ผมบอกแล้วท่านไลฟ์แล้วงานเข้า
คือ
ผมบอกแล้วงานเข้า
ผมหัดนะครับเพิ่งหัดนะครับเพิ่งจะจิ้มเป็นเนี่ยบังเอิญ
โอ้ยดีใจจังโอ้โห
เปิด TikTok มาแล้วเนี่ยก็เพิ่งมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ครบ1,000 คนวันนี้นะครับเพราะว่าคนก็บอกเอ้ยช่องผมจริงหรือเปล่า ไอ้ช่องอะไรพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร Official น่ะเป็นช่องของพันตำรวจตรีรัฐพลหลานนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยเวลาจะทำอะไรก็จะต้อง ใช้โอ๊ต ไอโอ๊ต กับไอโอ๊ค VIP เนี่ยมาคอยถ่ายให้นะครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าต่อไปจะไปทำงานหรือจะไปไหนก็ เดี๋ยวถ้ามันครบพันเนี่ยเราจะได้ไลฟ์ได้อะไรได้
โอ้โห
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ไลฟ์เลยอะไรกับเขาเนี่ยนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ดูคุณอาไลฟ์โอ้โหกระจายผมว่าท่านปวดไมเกรนตาขึ้นแน่ฮะเงี้ยคอมเมนต์มาแบบรัวๆหน้าเนียนจังเลยครับท่านโอ้โห
คนที่ คอมเมนต์มาเนี่ยนะประธานโทษผมเลยต้องใส่แว่นดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดถอดแว่นมองไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะเว้ย
ระยะ ผมว่าท่านไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วครับถ้าท่านไลฟ์เป็นในงานเข้าเลยนะท่านกาญจนะ ท่านหานพลเป็นคนที่ไหนครับคำถาม
หานพลเหรอ
เป็นคนที่ไหน
หานพลเนี่ยคุณพ่อเขาเป็น นายช่างแขวงการทางนะ
ครับ
ตอนคลอดหานพลเนี่ยคุณพ่อเขาเป็น เกิดที่แม่สอด ที่จังหวัดตากเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วเขาก็ย้ายตามคุณพ่อไปเรื่อยไงคุณพ่อเป็นนายช่างแขวงการทาง
หนูดีใจมากที่เป็นช่องจริงเขาติดตามอยู่เขานึกว่าเป็นตัวปลอม
แล้ว
มีกุหลาบ เดี๋ยวท่านได้ตังค์ด้วยนะถ้ามีคนเขาส่งของขวัญให้
มีของขวัญอะไร
มีของขวัญที่เป็นตังค์มาเลย
ยังเล่นไม่เป็นฮะมา
สวัสดีครับท่านคุณ มด คุณอาเท่า เล่าเรื่องลุงหันพลหน่อยนะ โอ้โหบานเลย เนี่ยโอ้โหแล้วท่านแล้วเดี๋ยวคิดดูเดี๋ยวพอรายการผมออกไปแล้วคนแอดท่านมาอีกเป็นล้านเลยคนนี้ สนุกเลยท่าน ขายเสื้อผ้าออนไลน์ได้เลยครับท่าน
โอ้ <laughs> เราไม่ใช่ มีอาชีพที่จะ ไปค้าขาย ออนไลน์อะไรอย่างนั้นนะ
ปกติทำกับข้าวเองไหมครับ
ปกติผมก็ไก่คั่วเค็ม เข้าไว้ก็เวลาไปถือศีลก็กินไก่คั่วเค็มเนี่ยเมื่อก่อนจะกินอะไรวะกุนเชียงอ่ะ
ครับ
กุนเชียงปิ้งมั่ง แล้วก็ ปลากระป๋
ครับนี่ท่านวางนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวออกรายการไปพร้อมกับเราท่านวางนี้เดี๋ยวออกรายการพร้อมเราเลยเดี๋ยวเราจะปิดรายการละ
อง นะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างถ่ายรายการ ชึบนี่เดี๋ยวไหลโอเคประมาณนี้
ไม่ไหลแล้ว
เห็นไหมโอเค ท่านผู้ชมครับเห็นไหมตอนนี้ท่านเรวัตได้เริ่มไลฟ์สด TikTok และเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็มี FC หลายท่านบอกว่าเห็นช่องนี้มานานแล้วแต่ไม่รู้เป็นช่องจริงของท่านหรือเปล่านะครับก็เลยวันนี้ของจริงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นใน insert ให้หน้าจอแล้วก็ add กันมาเยอะๆ add กันมาเป็นล้านแล้วท่านจะได้รู้ว่าเวลาคนเขาทักมาหาเนี่ย สนุกแค่ไหนนะครับวันหนึ่งเป็นร้อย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 คอมเมนต์รักท่านที่สุด นี่มีส่งของขวัญส่งอะไรให้เยอะแยะเลยเดี๋ยวก็จะได้ตังค์ด้วยครับ ผมว่าได้เยอะด้วยแหละ <laughs> ของขวัญมันเป็นเงินได้นะ
ไม่รู้นะ
อ่ะ
ได้ตั้งแต่ชีวิตเนี่ย ให้สัมภาษณ์ เมื่อก่อนสมัยก่อนยังรับราชการอยู่นี่ก็จะมีเวลาทำงานเนี่ยก็จะมีกลุ่มน้องๆนักข่าวนะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่ม นักข่าวมีก็ตั้งแต่ปี36มั้งที่ทำคดีสยามน
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มนักข่าวติดตามเป็นกลุ่มสนิทสนมกันจนนี้เป็นบกบกทั้งหมดหรือเกษียณกันไปหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ก็จะมาให้สัมภาษณ์ ก็ตอนทำงาน แถลงข่าวอะไรเมื่อก่อนสังคมมันยังไม่มีโทรศัพท์ไง
ครับ
ยังไม่มีโทรศัพท์ ใครมีโทรศัพท์เนี่ย ถือว่าโอ้โหเท่มากนะเพราะสมัยผมเนี่ยมันต้องใช้โทรเลข <laughs> ใช้โทรเลขถ้าเสียงหมาเห่ามาแสดงว่าไปรษณีย์มาส่งโทรเลข ส่งโทรเลขนี่ใจไม่ดีแล้วเพราะว่ามันจะมีใครเป็นใครตายก็ไม่รู้นะครับมา
ครับ
โทรเลข แล้วก็ต้องใช้จดหมายกัน
ครับ
พอพัฒนาหน่อยจากโทรเลขโทรศัพท์เนี่ย มันก็เริ่มมามี โทรศัพท์ มือถือครั้งแรกเลยจะเป็นยี่ห้อแดนคอน
ถังน้ำมัน
หิ้วเท่ากับถังน้ำมันเครื่อง5 ลิตร
ครับ
ถังน้ำมันเครื่อง5 ลิตรนะ
พี่ออฟพงษ์พัฒน์แกใช้ดาราตอนนั้น
ราคาแสนกว่าบาท
ครับ
แสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทเนี่ย เวลาโทรมันต้องขึ้นเสาด้วย
ครับ
หิ้วไปไหนก็ไม่ได้ขึ้นเสาเขาไว้ ตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งก็จะมีเครื่องหนึ่ง พอใครโทรมาก็ต้อง ให้ไปตามบ้านนั้นมารับสายหน่อยบ้านนี้มารับสายหน่อยเขาก็เปิดเป็นบริการเหมือนโทรศัพท์สาธารณะโทรศัพท์สาธารณะมันมีก่อนนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็มาเป็นฮอตไลน์ ฮอตไลน์ก็แบนหน่อย
ครับ
ไอแดนคอนนี่มันสี่เหลี่ยมเอียงๆนะเหมือนถังน้ำมัน5 ลิตรเอียงๆ
ครับ
พอฮอตไลน์ก็จะเป็น แพ็คๆเข้ามา
เล็กลงมาหน่อย
ทรงใหญ่เมื่อก่อนหิ้วแดนคอนนี่มันหนักเท่าๆกับกระเป๋าอุปกรณ์ผมเลยนี่นะมา แล้วก็มาฮอตไลน์ พอฮอตไลน์เสร็จก็เริ่มมาเป็นกระดูกหมา
โมโตโรล่าแล้วกันนี้
โมโตล่ารุ่นกระดูกหมา
ไปเทคไปผับต้องตั้งโชว์ว่าเรามี
ต้องตั้งโชว์
ไปร้านเหล้าร้านไหนต้องตั้งปึ้งเลยนี่ข้ามีนะ
ไอ้โมโตล่าเนี่ยถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ดีเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยมันจะมีผับบาร์อยู่ที่โรงแรมชวลิต
ครับ
ถนนสุขุมวิทเนี่ยชั้น 22 แล้วถ้าใครมีโมโตล่าเนี่ยถือต้องเป็นระดับเจ้าพ่อนะ
ใช่ครับ
เพราะเวลาตั้งโต๊ะเนี่ยมันจะข่มคนอื่นหมดเลย
มันโคตรเท่
<laughs> เพราะคนอื่นไม่มีไอ้นี่จะมีโทรศัพท์โมโตล่า
มันโคตรเท่เลย ใช่ ครับ
แล้วเอาไว้สำหรับไม่พอใจใครก็จะตบด้วยโทรศัพท์แม่
ใช่ใช่ใช่ตบแบบเสียตบอ่ะ
ทานก็จะกระจายโอ้โห ระดับเจ้าพ่อ เรื่องรุ่นเก่า
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มันเริ่มจะปวดหัว ทางสมัยผมเนี่ย
ครับ
มันมีแต่ทางข้างล่างทางเรียบเดี๋ยวนี้มันขึ้นไปชั้น2ชั้น3ทางด่วนเนี่ย
ครับ
ผมจะไปผิดตลอด เวลาจะแยกซ้ายแยกขวาเนี่ย GPS มันบอกไม่ทัน <laughs> มาวันหนึ่งก็อาจจะโดนรถชนอีตรงทางแยกไม่รู้จะแยกไปซ้ายไปขวาเนี่ยบางทีก็ไปจอดตรงสามแยกง่ามเขาไว้นะ
ครับ
ผมเข้าใจเลยคนที่ขับรถแล้วตกทางด่วน
ครับ
เคยเห็นไหม
เคยครับ
ไอ้ห่าจะไปซ้ายก็ไม่ไปไปขวาไม่ไปเสือกโดดลงไปข้างล่างคงจะเหมือนผม
ใช่ใช่
เพราะไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูมัวดู GPS เงี้ยมา
บางทีก็เบรกเอียดกลวยอยู่ข้างหน้าแยกเงี้ย
ใช่
เบรกอยู่หน้ากลวยพลาสติกไม่รู้ไปไงต่อ
อันนี้เป็น หัดนะครับ ให้ เจ้าโอ๊คเขาสอนว่าไหนทำไงวะพอกดแล้วมันก็นั่นเลย
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดรายการ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับจริงวันนี้ก็เต็มอิ่มนะครับแล้วก็ขอบคุณความรู้เรื่องคดีแล้วก็ความรู้เรื่องต่างๆนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อท่านเรวัชตอนนี้ง่ายแล้วครับท่านมี TikTok แล้วท่านเล่นเองด้วยมือถือของท่านเองไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาตอบแทนจะเป็นสารวัตรโอ๊ตหรือเป็นใครท่านตอบเองเล่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวท่านก็จะไลฟ์สดไปแล้วก็จะได้เห็นกิจกรรมท่านทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็ จริงๆวันนี้ท่านผู้ชมเป็นวันพิเศษนะวันนี้เป็นวันเกิดผมนัดกับคุณแม่ว่าจะไปทำบุญ9วัดที่ชัยนาทอุทัยแล้วก็
ก็โดนด่าไปแล้ว
ครับ จะไปทำบุญ9วัดแต่ว่า ท่านเรวัชโทรมาบอกว่าวันนี้เข้ามาสัมภาษณ์ผมเลยมองว่าสิ่งสำคัญกว่าไปทำบุญ9วัดเนี่ยมาหาท่านดีกว่าต้องสารภาพท่านผู้ชมครับ ชีวิตผมที่เปลี่ยนมาทุกวันนี้นะครับเพราะคำสอนคำด่าของท่าน เบื้องหลังรายการเนี่ยผมโดนท่านสอนท่านด่าเยอะมากจนเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ชีวิตหลายๆอย่างแล้วก็รายได้จากการลงคลิปท่านเนี่ยผมก็มีรายได้สามารถพาคุณแม่พาลูกเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศนะครับชีวิตผมดีขึ้นผมผ่อนรถคันใหม่เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับมาจากท่านเรวัชหมดเลยซึ่งผมไม่เคยบอกใครแต่มันเป็นเบื้องหลังจริงๆนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งที่ท่านด่าเนี่ยผมเอามาจำเอามาปรับใช้ทุกเรื่องนะครับผมก็ถึงเปลี่ยนได้เป็นวันนี้ วันนี้ก็ขอกราบท่านอีกครั้งนะ ครับ
ให้เจริญ
ครับ
มันเป็นเด็กกตัญญู
ครับผม
ผมว่านะ ไปไหนมันดูแลแม่มันเข้าใจไหม
ครับ
หนูเป็นเด็กกตัญญูลูกนะ
ครับ
มีอะไรก็ จะสอนแบบลูกแบบหลานนะครับ
ครับ
ให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะ
ครับผม ก็อันเนี้ยมากราบจริงๆนะฮะไม่ได้กราบสร้างภาพเพราะว่าถ้าใครติดตาม Facebook ผมเนี่ยจะเห็นเลยก่อนที่จะเจอท่านเรวัฒน์เนี่ย ผมขับซีฟิโลครับคันละไม่กี่หมื่นเดี๋ยวนี้ชีวิตเปลี่ยนได้พาแม่พาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ บุคลิกการพูดการจาและการวางตัวเนี่ยผมก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่ก่อนคนจะไอโอ๊กไอโอ๊กเดี๋ยวนี้คนเจอผมมาเรียกคุณโอ๊กแล้ว เบื้องหลังฮะอยู่คนนี้ <coughs> คอยด่า ทุกครั้งที่สายเข้าเนี่ยฮะ ท่านเรวัชโทรมากูจะโดนอะไรอีกวะ <laughs> โดนและโดนจริงๆไปเที่ยวการไปสัมภาษณ์การไปสัมภาษณ์พี่มณะก็โดนไปลงใต้ลงเหนือโดนด่าตลอดแต่ทุกครั้งที่ท่านด่าเนี่ยผมก็ตาสว่างขึ้นผมจำประโยคแรกวันแรกที่เจอท่านเมื่อปีที่แล้วกับเทปแรกท่านเรียกผมว่าไอ้หนูเองยังเด็ก ผมไม่เข้าใจเฮ้ยผมปีนี้ผม45นะท่านผมไม่ใช่เด็กวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าเองยังเด็กที่ท่านหมายถึงเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ท่านสอนมาเนี่ยผมเลยรู้ว่าผมยังเด็กจริงๆครับ วันนี้ผม OVP กับท่านเรวัชลาไปก่อนกลับท่านด้วยครับ
ครับสวัสดีลูกสวัสดี
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ราคา6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะในบริเวณ
ไม่เกิน200โล
จากนครสวรรค์นะครับสิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
จากนครสวรรค์ ใช
ได้หมดครับ
ขึ้น่ไปทางเหนือ
ใช่
ไม่เกิน 200 โล
ได้เลย
ไม่เกิน200โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
ได้หมด
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
ขอค่าน้ำมันหน่อยนึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วย
ค่ะ
ที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ
ใช่ ใช่
OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าด้วย
ด้วย
ด้วย
ประสบการณ์
ประสบการณ์ 20
ประสบการณ์ 20
20
ปี
ปี
เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณครับ
เราจึงคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับคุณ
สวัสดีครับผม โอ๊ค วีไอพี ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค 90 ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มี 2 แบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะ ก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลอ่ะทานแล้วแบบสดชื่นค่ะ
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุม เหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน
ฮะ
อันเนี้ยเหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong 2แบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ID Line ของพี่บิลลี่เลย ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ1กระปุก100 กรัมราคา190 บาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ID Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้นเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่